สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่า มื้อนี้มาถ่ายกรีดยางบ่ทันแล้วพี่น้อง เหลืออีกห้าหกร่อง ป่ายางกะฮกฮกเบิ่งนี่ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศกรีดยางพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตั้งแต่เช้า ฟ้าวกรีด อันนี้ใกล้สิแล้วแล้ว เลยถ่ายให้เบิ่งจักคราว กรีดยางมือเดียวก็บ่ถนัดเด้ กรีดยางมือเดียวพี่น้อง กรีดยางก็บ่งามดอก ไม่เน้นสวย เน้นเร็ว ยางเขาสิโละแล้วล่ะพี่น้อง สิเฮ็ดหยังงามปานนั้น บ่ต้องลามา เดี๋ยวผู้บางคนมาเบิ่ง เอ้ย กรีดยางขี้ร้ายปานนี้บ่จ้างเด้อ ยางมันเฒ่าแล้ว สิเฮ็ดหยังดีปานนั้น เอาแต่ความไวก็พอ บ่ต้องดอกเอาความงามน่ะ กรีดยางตี 5 กรีดสามคน ตอนนี้จักโมงแล้ว ใส่นาฬิกาเบิ่งหม่องใดนี่ กรีดยางตี 5 ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่า ทันแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ บ่มีเวลาสิถ่ายยูทูบให้เบิ่งแล้วพี่น้อง บ่มีคนถ่าย กรีดยางไปนำ ถ่ายไปนำ มันบ่ถนัดแหม ให้หลานมาถ่ายมันก็นอนบ่ทันตื่น เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ป่ายางฮกหมดแล้ว กรีดเดิกบ่ได้ เนี่ย ขนาดลงมากรีดตี 5 นี่ ส่องไฟฉายนี่บ่พ้อกันเด้พี่น้อง ต้นไอ้คอมมิวนิสต์นี่ มันสูง เบิ่งแหน่ป่ายาง เป็นตากรีดบ่ ผู้ใดอยากมากรีด กรีดก็ระวังช้างเด้พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็มาเด้ ช้าง สิเข้าหน้าหนาวแล้วก็ ช้างก็สิตกมัน กรีดยางเด้อพี่น้อง มากรีดยาง ยางก็มีราคา ราคากำลังขึ้นแล้ว จักหน่อยก็ลงอีกนี่ ถ้าว่าฝนหมดเลย ขึ้นย้อนอีหยัง ขึ้นย้อนฝนตก คนบ่ได้กรีดยางนั่นแหละ บ่มียางไปขายนี่ ยางก็เลยขึ้น แต่ตอนนี้ฝนบ่ตกแล้ว เดี๋ยวก็ลงอีกยาง เหลืออยู่ สอง สี่ หก เจ็ดร่อง ร่องยาวนี่เหลือเจ็ดร่อง ร่องสั้นนั่นอีก ร่องสั้นบ่หลายดอก สามร่อง สี่ร่อง